ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็มาที่ ปู่กองหินแตกนะครับนะก่อนอื่นนะนะก็เดี๋ยวแจ้งบุญก่อนนะฮะบอกบุญก่อนเด้อนะใครที่ต้องการนะฮะสำหรับสายบุญนะฮะอยากนะฮะ เจาะน้ำบาดาลนะฮะนะเจาะน้ำบาดาลให้กับทางวัดนะครับนะก็ ร่วมอนุโมทนาบุญกับ ปู่กองหินแตกได้นะครับก็ผ่าน ทางไลน์ผมทักมานะฮะทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ผมเด้อนะใครต้องการนะฮะเจาะบาดาลนะฮะนะ คือทางวัดเนี่ยนะทางวัดปู่กองหินแตกเนี่ยก็คือขาดแคลนน้ำนะครับนะน้ำไม่พอใช้นะฮะนะนี่เป็นภาพตัวอย่างนะและคลิปวิดีโอตัวอย่าง นะก็คือจะมีไดตัวนี้เนาะ ไดสูบน้ำเนาะ สูบขึ้นไปไว้บนแท้งนะ อ่าแล้วก็เปิดมาใช้เนาะนะไว้ ให้พระ ที่อยู่ในวัดหรือว่าคนที่มาวัดนะได้ชำระสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายเนาะนะหรือว่าไว้ รดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้เนาะนะซึ่งนะฮะ ท่านนะมีความต้องการนะฮะอันนี้ไปกรอกน้ำนะผมก็ไปช่วยกรอกด้วยนะฮะนะท่านมีความต้องการนะที่จะเจาะบาดาลนะคือ ให้เป็นส่วน ของวัดนะฮะก็คือ ไม่ต้องรอน้ำจากทางหมู่บ้านนะเพราะว่าน้ำมันไม่พอใช้เนาะ น้ำไม่พอใช้นะฮะ แล้วน้ำเนี่ยที่ส่งมาที่วัดเนี่ยก็เป็น มันเป็นปลายน้ำนะฮะนะ ก็คือ กว่าจะมาถึง <laughs> กว่ากว่าน้ำจะไหลมาถึงน้ำก็หมดก่อนเนาะนะ ประมาณโอ้นะนานนะฮะบางทีขาดเป็นเดือนนะนะ ขาดเป็นเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์มาครั้งหนึ่งเนาะน้ำนะ นะต้องสูบน้ำจากลำห้วยนะขึ้นมาใช้นะครับนะท่านผู้ชมค่อนข้างจะลำบากนะฮะนะจะใช้ทีก็ต้องขนไดออกไปคือจะตั้งไว้เลยเนี่ย ก็คือกลัวมันหายนะฮะกลัวมันหายก็ต้อง ขนไดโวออกไปนะไม่ใช่ไดโวไดดูดน้ำนะฮะ นะแล้วก็ท่อวางท่อวางอะไรเนาะนะ ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมนะใครอยากร่วมทำบุญก็แอดไลน์มาที่ผมนะฮะเดี๋ยวผมบอกหมายเลขบัญชีให้นะฮะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับนะตอนนี้ก็คือไปติดต่อกันแล้วแหละนะฮะติดต่อกันแล้วนะเขารอคิวที่จะมาเจาะให้อยู่เนาะแต่ว่าปัจจัยมันยังไม่พอเนาะท่านผู้ชมนะนี่เป็นภาพตัวอย่างของงวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้วเด้อนะก็เข้าไปที่ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะหวยมันออกหนึ่งเก้าเนาะงวดที่แล้วเนาะ นะหนึ่งเก้าบางคนได้ ห้าเก้าหนึ่งเนาะเนี่ยเขาจับห้าตัวล่างเข้าไปใส่นะใส่นะฮะเป็นห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเนาะบางคนก็แปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะ นะก็ แต่เบื้องต้นก็คือถูกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกัน นะฮะนะก็ดีใจด้วยกับคนที่ถูกเนาะนะก็มีหลายๆท่านทักมาบอกถูกกับปู่กองหินแตกนะเข้ามาแล้วสองงวดนะครับนะ งวดก่อนนู้นก็เข้า ห้าแปดเนาะงวดนี้เข้าหนึ่งเก้านะก็ตีไปว่าเข้าหนึ่งเก้าแล้วกันนะถ้าบอกว่า เข้าสามตัวเนี่ยมันก็จะดูเวอร์ไปแต่มีคนถูกนะฮะ ห้าหนึ่งเก้านะมีคนถูกตรงๆนะฮะนะ ก็คล้ายๆว่าเขาจับจับถูกเนาะจับคู่ถูกจับชุดถูก นะส่วนผมก็ จับไม่ถูก ผมจับเป็นตัวโต๊ดเนาะ ถูกโต๊ดอยู่ห้าสิบบาท <laughs> นะท่านผู้ชม นะอันนี้พูดให้ฟังนะฮะ นะ ห้าเก้าหนึ่งผมก็ซื้อห้าเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งประมาณนี้แหละตามนั้นนะฮะ นะก็ถูกโต๊ดห้าสิบบาทนะฮะ นะสองตัวไม่ได้เล่นนะฮะหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะฮะ นะ มาถึงงวดนี้นะฮะมาถึงงวดนี้นะฮะก็ เมื่อวาน วันโกนเนาะท่านทำแต่วันโกนวันที่ ยี่สิบนะฮะวันนี้วันพระนะฮะวันนี้วันพระนะกับผมเข้าไปหาก็เลยถ่ายทำนะเลขบาทน้ำมนต์มาให้นะฮะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนหรือจับชุดอะไรยังไงนะฮะอยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยนะครับนะเพราะบางที เลขมัน มันเป็นเลขน้ำตาเทียนเนาะ เป็นเลขน้ำตาเทียนมันจะไหลไปเกาะกันตัวเลขมันจะขึ้นเงาเนาะ แล้วก็คือท่านก็จะย้ำลงไปอีกทีหนึ่งให้ตัวเลขมันชัดมันเข้มขึ้นเนาะนะก็คือมันจะเป็นเงาตัวเลขขึ้นมาก่อนเนาะ นะท่านผู้ชมนะ ก็ไปรับชมรับฟังกัน ดูตามภาพเนาะนะจับคู่จับชุดยังไงก็เก็บไปพิจารณาเอาอันนี้เป็นหินนะฮะหินนะมี เอ่อ น่าจะมีแร่เหล็กนะฮะนะเหล็กทำมีดหรือเปล่านะฮะนะมันเวียววาววิบแวบวิบแวบเหล็กน้ำพีนะฮะ นะ ก็ประมาณนี้เนาะนะปู่กองหินแตกเดี๋ยวสักครู่นะฮะ <laughs> ไม่ได้ตัดนะค่อนข้างยาวนิดนึงนะต้องการให้ถึงสิบนาทีเนาะ นะ ก็เลย อาจจะยาวไปนิดนึงก็ทนทนดูเอาเพราะว่าตัวเลขมันก็คงไม่ได้ตีไม่ได้แปลนะฮะเห็นก็อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะซื้อไม่ซื้อเท่านั้นเองนะถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สามเนาะนะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สามเด้อนะ หวังว่าทุกท่านจะโชคดีมีชัยนะฮะ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ นะค่อนข้างชัดเจนนะฮะแปดห้าเก้าเนาะ หรือว่าเก้าห้าแปดนะ แต่ตามตามที่ผมมองเนี่ยผมว่าแปดกับห้ามันเด่นมากนะ เลขเก้าเนี่ยหลบๆนะฮะหลบๆนะ หลบๆมุดนะเหมือนว่าจะมุดน้ำนะ นะ แปดกับห้าค่อนข้างโดดเด่นลอยเด่นนะฮะแปดห้านะฮะ นะเดี๋ยวมันลุ้นอีกตัวหนึ่งเนาะ มันลุ้นอีกตัวหนึ่ง นะตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็ เดี๋ยวสักครู่นะฮะรอมุมกล้องก่อน น่า <laughs> จะเลขสามนะฮะนะเลขสามนะฮะ นะ เลขสามนะครับนะเออนะ อ้าวสามศูนย์หรือเปล่าตรงนั้นเนี่ย นะสามนะฮะ นะ เป็นเลขสามแล้วจะจับคู่ยังไงเลขสี่ตัวนะฮะ เลขสี่ตัวจะจับคู่ยังไง ก็จับคู่สามแปดห้ากับเก้าแปดห้านะท่านบอกนะครับนะ อันนี้ไม่ใช่ผมบอกนะสามแปดห้ากับเก้าแปดห้านะครับนะ เก็บไปพิจารณากันสองตัวก็ตัดเล่นเอา แปดห้าแปดสามแล้วก็แปดเก้านะหรือว่าห้าเก้าเนาะท่านผู้ชมเก็บไปพิจารณาแต่ผมจะจับตัวที่มันลอยเด่นด้วยกันเห็นไหม สามแปดห้า ชัดเลยแปดห้าห้าแปด ผมว่ามานะ แต่ห้าแปดสามหรือเปล่านะ ตัวเลขเก้ามันดูมันหลบๆเอาแล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะผมก็พูดเป็นแนวทางเป็นไกด์ให้หรือไปจับวินเอาทั้งสี่ตัวก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ จับวินทั้งสี่ตัวก็ได้นะครับนะไปลองจับเขียนใส่กระดาษดูนะเขียนใส่กระดาษดูแล้วนั่งพินิจพิเคราะห์ดู เนาะ แต่ถ้าตามความคิดผมก็คือเก้าแปดห้า ห้าแปดเก้าแล้วก็สามแปดห้า นะ สามแปดห้ากับเก้าแปดห้า เนาะ โอ้แต่ใจดูไปดูมารักสามแปดห้ามากเลยเนาะ นะชอบสามแปดห้ามากเลยเนาะ หางเดียวงวดนี้นะสวยงามนะครับท่านผู้ชมเก็บไปพิจารณานะครับนะแล้วก็ฝากนะคนที่ต้องการร่วมนะสายบุญเนาะร่วมทำบุญนะฮะเจาะน้ำบาดาลร่วมกับปู่กองหินแตกก็ติดต่อมาที่ไลน์ผมนะฮะ ไอ ดี ไลน์โทนี่เพชรหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะตามที่ขึ้นให้ด้านล่างนะฮะทักมานะฮะนะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับนะ ก็ หวังว่าวันนี้นะทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ จะมีโชคมีชัยกันถ้าเข้าวันนี้เป็นงวดที่สามนะฮะนะงวด วันที่สามสิบธันวาเนาะสามสิบธันวานี่เข้าห้าแปด นะงวดเอ่อ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราเข้า ห้าหนึ่งเก้าเนาะแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ สำหรับงวดนี้ถ้าเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่สามนะฮะต่อเนื่องนะฮะก็หวังว่าจะเข้าเป็นงวดที่สามนะเพื่อว่าท่านผู้ชมนะฮะจะได้มีเงินทำบุญทำทานนะมีเงินจับจ่ายใช้สอยในช่วงต้นปีเนาะนะจะได้มีเงิน จับจ่ายใช้สอยใช้หนี้ใช้สินกันนะครับนะสามแปดห้าสวยงามนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับใครเข้ามาใหม่นะฮะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดจากทางช่องรุ่งไลฟ์สดนิวให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ